รัฐบาลประยุทธ์เทงบ 5.4 หมื่นล้านเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ 4 โครงการนะครับ เป็นการอนุมัติงบมาจากครม.นะครับ วงเงิน 54,506 ล้านบาทสำหรับ 4 โครงการครับ เป็นการลดค่าครองชีพและกระตุ้นเศรษฐกิจครับ โครงการที่ 1 เพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละ 600 บาท 2. เพิ่มกำลังซื้อให้กับกลุ่มเปราะบางคนละ 600 บาท 3. โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ครับ ให้วงเงินซื้อสินค้าคนละ 1,500 บาทต่อเนื่อง 2 เดือน 4. โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เพิ่มวงเงิน e-voucher จากปกติ 7,000 บาท เป็น 10,000 บาทต่อคนระยะเวลา 2 เดือนครับ คาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งฝั่งประชาชน และผู้ประกอบการ ซึ่งการอนุมัติครั้งนี้นะครับทำให้กรอบเงินกู้ตามพรก.เงินกู้ 5 แสนล้านบาท เหลืออยู่ที่ประมาณ 2.6 แสนล้านบาทครับ